สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ราคาทองวันนี้วันที่ 10 มกราคม 68 ขึ้นอีกแล้ว ใครสนรีบเลยเทียบราคาปิดเมื่อวานนี้ ราคาทองคำประจำวันที่ 10 มกราคม 2568 ปรับขึ้น 50 บาท เปรียบเทียบกับราคาปิดของวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา โดยราคาทองรูปพรรณขยับมาอยู่ที่บาทละ 44,200 บาท อ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำที่เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์เมื่อเวลา 9:01 น.ที่ผ่านมา สรุปราคาทองวันนี้วันที่ 10 มกราคม 2568 ประกาศครั้งที่ 1 ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 43,600 บาท ขายออกบาทละ 43,700 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 42,811 บาท 84 สตางค์ ขายออกบาทละ 44,200 บาท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ